นี่เป็นบ้านที่กิฟอยู่มาตั้งแต่เกิดค่ะ แต่กิฟไม่เคย enjoy view ตรงนี้ จนกระทั่งกิฟอายุ สี่สิบ กว่า พอมองย้อนกลับไปแล้วอะ รู้สึก รู้สึกเห็นตัวเองในอดีต มันเหมือนการระลึกชาติ มันเหมือนว่าเขาในวันนั้นน่ะ ไม่ใช่เราในวันนี้ เรามีความรู้สึกและความคิดอะ ที่แตกต่างกัน อันนี้มั้งคะที่เรียกว่าการตกผลึกชีวิต หรือว่าการที่เราอะโตขึ้นและได้เรียนรู้ชีวิต และเข้าใจจริงๆว่าการเปลี่ยนแปลงในช่วงอายุและช่วงวัยอะมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ในตอนที่อายุ ยี่สิบห้า เนี่ย กิ๊บจำได้ว่า ยี่สิบห้า ถึงช่วง สามสิบ อะ กิ๊บจะมองเห็นแต่ตัวเองค่อนข้างมาก มีแต่ความต้องการของฉัน และฉันก็ทำตามความต้องการของฉัน ไม่ใช่ว่าฉันทิ้งคนข้างหลังนะ แต่หมายความว่าเรารู้สึกว่าน้ำหนักหรือว่าการให้ความสำคัญในชีวิตของเราอะ มันคือชีวิตของเราอะ มากกว่าความ มันเป็นไปด้วยความสนุก เป็นไปด้วยความแบบ มีแต่วันที่แบบ เพื่อตัวเอง เพื่อตัวเอง แต่พออายุเกิน สามสิบ เนี่ย จะเริ่มมองวันข้างหน้านิดนึง มองว่า เอ๊ะ จะต้องทำงานอะไร จะต้องอยู่ยังไง skill ในชีวิตเนี่ยที่มีต้องมี skill อะไรบ้างไหม มองเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วว่า ทำไมคนนั้นเป็นอย่างนี้ แล้วทำไมฉันถึงไม่มีสิ่งที่เขามี แต่ว่าความเปรียบเทียบตรงนี้ไม่ได้เปรียบเทียบเพื่อที่จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะ กิ๊บยังถือว่าโชคดีที่ไม่เคยรู้สึกว่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองด้อย แต่จะเปรียบเทียบว่าฉันยังเหลืออะไรที่สามารถทำได้ในแบบอีกคนหนึ่งที่เขาเป็น ไม่ได้หมายความว่าเขารวย แล้วเราจะไปขโมยเงินเขา หรือว่าเขาถือกระเป๋าแบรนด์เนม แล้วเราจะไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมตามเขาไม่ใช่ แต่กิ๊บจะมองถึงว่า skill อะที่เขามีอะคืออะไรบ้างที่มนุษย์คนหนึ่งพึงจะสามารถพัฒนาตนเองได้ อย่างเช่น skill ทักษะภาษา skill ทักษะการใช้ร่างกาย หรือว่าการแบบต่างๆนานาค่ะ ที่มนุษย์คนหนึ่งทำได้ และกิ๊บว่าจะฝึกฝึกในช่วงที่อายุ สามสิบ กว่า แต่พออายุ สามสิบเจ็ด มองโลกอีกแบบหนึ่งละ รู้สึกว่าเบื่อกับการที่แบบความปลอมอะ <laughs> กิ๊บจะบอกคำว่ายังไงดีนะ เหมือนกิ๊บไปโชคร้ายตรงที่ว่ากิ๊บเจอคนไม่ค่อยจริงใจอะค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับว่าคนคนนึงควรจะโดนเยอะขนาดนี้เหรอ กิ๊บโดนตั้งแต่กิ๊บอยู่ปสองปสามเลยอะ กิ๊บเคยโดนแม่ตี เพราะว่ากิ๊บกลัวเพื่อน เพื่อนน่ะ เอาแบบเหมือนแบบมาหลอกเราอะว่าไอ้กองแกลบอะคือหลุมหลุมฝังศพที่ครอบครัวและตระกูลเขาน่ะเลี้ยงไว้ แล้วเราก็โง่มากที่ไปเชื่อ แล้วเราก็ให้ทุกอย่างที่เขาต้องการ เขาจะขู่เอาอะไรเราก็ให้ แล้วตอนนั้นสิ่งที่เรามีคือสมุดหนังสือปากกา ที่แม่เราอ่ะพึงซื้อให้โดย โดยที่เขาอ่ะต้องสละความต้องการในชีวิตของเขาหลายๆอย่างเพื่อให้เราอ่ะ เพราะว่าทั้งสมุดหนังสือปากกาเนี่ยมันก็คือจะเป็นลายน่ารักที่เพื่อนในรุ่นเดียวกันน่ะ อาจจะไม่มีแล้วเขาก็แบบอยากให้ลูกอ่ะ มีอยากให้ลูกดีใจอะไรเงี้ยแล้วใครมาขู่เอาอะไรอ่ะแค่เอาเรื่องผีมาขู่อ่ะแล้วเราก็ให้เขาคือเราเป็นคนที่โง่มากโง่จนแบบ คน ที่เป็นเพื่อนเพื่อนเราเนี่ยก็คือจะแบบว่า เออ ดำยังโง่เรียนหนังสือก็โง่แบบคือแบบเป็นการดูแคลนแล้วกิฟก็จะถูกปฏิบัติแบบนี้มาตั้งแต่เด็กคือบูลลี่กันอะ นั่นแหละมันเป็นความโง่แล้วเนี่ยคือคือดูสิว่าเราอะโดนขนาดเนี้ยทำไมถึงโดนอย่างงี้ก็ไม่รู้ แล้วพอเราโตขึ้นมาหน่อย ตอนนั้นมันมีซาวเบล ซาวเบลเนี่ยก็คือกิ๊บไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าเพื่อนน่ะก็เอามาหลอกขายเป็นของแบบก๊องแก๊งแล้วอะเอามาขายให้เราพันหนึ่งอะคิดดูว่าเด็กสิบสามต้องเก็บเงินค่าขนมเท่าไหร่เพื่อที่จะซื้อซาวเบล หนึ่งพันบาทอะ เออคือแบบ มีแต่คนเอาของมาหลอกมาหลอกขายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ถ้าจะมองอีกมุมนึงคือเราโง่จริงๆแหละ <laughs> แล้วแม้กระทั่งโตขึ้น ก็ โดนแบบว่าคือแบบ ไม่ได้ไม่ได้มีความไม่คือคนที่จริงใจกิ๊บมีนะต้องบอกก่อนเดี๋ยวแบบจะไม่แฟร์กับเพื่อนที่จริงใจเพราะเพื่อนที่จริงใจก็คือแบบก็ดีมากๆกับกิ๊บเลยแต่กิ๊บไม่คิดว่ากิ๊บจะเจอเรื่องหลอกลวงอะไรแบบ มาหลายๆอย่างอะเออตอนนั้นมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราเจอแต่แบบเนี้ยแล้วมันก็เลยทำให้เราเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะมีเอ๊ะโมเมนต์เพราะว่าเราเจอมาตั้งแต่เด็กว่า คนที่จะมาในคราบมิจฉาชีพอะจะมีนิสัยอย่างนี้นะจะมีเอ๊ะอย่างนี้นะจะมีคำพูดอย่างนี้นะถ้ามาพูดอย่างเงี้ยแสดงว่า เราก็ต้องระวังตัวแล้วเหมือนกับเราสร้างเกราะพวกนี้ขึ้นมา แต่พออายุสี่สิบเรากลับรู้สึกตกผลึกอีกแบบนึงคือ คนที่อยู่ข้างหลังชีวิตเราคนที่สนับสนุนให้เราเป็นเราในวันนี้ แล้วเรารู้สึกว่าเราทิ้งเขามาเราทอดทิ้งความรู้สึกเขา เราให้เวลากับเขาอะ ได้แบบดีพอแล้วเหรอมันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นแล้วมันรู้สึกว่าเราอยากจะหันหน้ากลับไปหาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ลุงป้าน้าอาที่เป็นเครือญาติที่อยู่ติดตัวเราอะเรารู้สึกว่าคนรอบตัวเรามันโคตรมีความหมายกับเราเลย ไม่ว่าคนนึงในอดีตอาจจะเคยบูลลี่เราแต่เราไม่ได้มองเขาในการโกรธแล้วเรามองเราว่า เราโตขึ้นที่ให้อภัยแล้วแล้วเราก็เห็นแล้วว่าเขาก็โตขึ้นเพราะว่าเขาก็แบบไม่ได้ตั้งใจที่จะบูลลี่เราหรอก เนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่าเราอยากจะมอบสิ่งที่เรายังมีให้กับคนอื่นได้ นั่นคือเวลา ก็ลองกลับไปทบทวนดูนะคะว่าเรายังมีใครอยู่ข้างหลังเราบ้าง แล้วก็การให้เวลากับคนข้างหลังของเราอะ เป็นเรื่องที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากเขาไม่อยู่ณที่ตรงนี้อีกแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ